เด็กที่เรียนต้องทำความเคารพ ครับโอ้ย เจอกันต่อครับพี่น้อง ปากกาหายไปไหนอ่ะ
ฟิวเหรอ
เคลียร์งานเสร็จแต่ให้ใส่ ให้งานไม่ยอมทำ กูเกลียดดูเหมือนสะใจอ่ะ
ดีแล้วที่มาทัน
เขียนชื่อด้วย
นี่กำลังเขียนให้อยู่
อ๋อ
ใส่
ยืมไข่
ว่าเออครับ
นักเรียนครับ นักเรียนมาดูนะครับหน้าที่ อ่ะครูเปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกเลยครับจะเลือกข้อไหนเลือกมา2ข้อเร็ว มีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นักเรียนเลือกมา2ข้อเลยครับ ดูเอ้ยหน้าที่104กับ105
104 105
ใช่
1 2 3 4เอาข้อที่
โอเคข้อที่3แล้วมีข้อไหนครับ
ว้าว
สองไหม สี่ลองดูข้อที่สี่ก่อน
เอาข้อที่สี่ไม่มี
สี่
สี่ไม่มีอะไรเลย
สี่
เอาข้อสี่
คุยกันก่อนเร็ว
สี่เอาข้อสี่ไหม
ข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่ ข้อสี่ไม่มีเลขเลย 4 กับ
สี่ 2
2 4 กับ 2
เอาข้อไหนข้อไหนเร็ว
สี่กับสองค่ะ
4 กับ 2อันนี้ไม่ต้องอันนี้แสดงว่าอย่าง
เรามาดูข้อที่2ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ครับเขาบอกว่า8 ซมใช่ไหม ผมขอเขียนตัวเลขเลยกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเขียนตัวมันบีบไม่ได้นะเรียน อันนี้คือ8ใช่ไหมครับลูก ต่อไปเท่าไหร่ครับ อันนี้คือเท่าไหร่ครับ22อันนี้25อันนี้12อันนี้ก็12อันนี้ก็8อันนี้43อันนี้33แล้วก็
4 3 ไม่4 7ครับ
47 อ่านโจทย์สิครับ
เป็นกระจกรูปหกเหลี่ยม
มีความยาวของด้านตามกำหนดนำมาใส่กรอบไม้กว้าง 4 เซนติเมตร
มีความยาวของด้าน ไว้กว้าง 4 เมตร
ความยาวรอบกรอบไม้ด้านในและด้านนอกต่างกันกี่เซนติเมตร
เมตร
ง่ายโคตร
บ้านคุณ
อะไรคือกว้างคูณยาวครับ
ได้
ตั้งสติ
โอ้
อ่านโจทย์ถามหาอะไร
ไม่รู้
ตั้งสติ อ่านโจทย์เขาถามหาอะไร
ความยาวรอบกรอบ
ไม้ด้านในและด้านนอกต่างกันกี่เซนติเมตร
ด้าน ด้าน
กรอบไม้หนาเท่าไหร่ลูกกรอบไม้นี้หนาเท่าไหร่ครับนี่คือกรอบไม้ กรอบไม้หนาเท่าไหร่ครับ
หน้า
กรอบไม้หนาเท่าไหร่ กรอบไม้หนาเท่าไหร่ ฮะ4 เซนติเมตรแปลว่านี้ก็ยาว4 เมตร4 เซนติเมตรใช่ไหมอันนี้ก็ยาว4 เซนติเมตรใช่ไหมแปลว่าเส้นล่างยาวเท่าไหร่ลูก ข้างล่างยาวเท่าไหร่ ในเมื่ออันนี้คือ33ใช่ไหมลูก ฝั่งนี้ยาวออกมาหนา4 เซนอันนี้ก็หนา4 เซนเพราะว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ ฮะ8เองเหรอ ฮะ16กันเลยทีเดียวทำไมถึงเป็น16ลูก เอา4บวก4ได้16เพิ่งรู้
สี่คูณสี่
ทำไมคูณ4อ่ะ
หนาสี่ก็ หนาสี่
อ่านโจทย์
ก็
นักเรียนอ่านโจทย์คือไม่อ่านแล้วก็ไม่คิดตามด้วย มีถามหาพื้นที่ไหมข้อนี้ ถ้ามันไม่ถามหาพื้นที่เลยนักเรียนต้องใช้วิธีการคูณเลยลูกไม่มีการคูณไม่มีการหารในข้อนี้ทันทีเหมือนกัน มันหาเส้นรอบลูกสูตรเส้นรอบลูกมีสูตรว่าอย่างไงเดี๋ยวลูกพื้นฐานเลย เอามาทำอะไรกัน
ความไม่ใช่ระบบ
เอามาบวกกัน อันนี้หนา4ด้านในยาวเท่าไหร่อ่ะ แป๊บนึงนะครับนักเรียน เอายังไงดีวะ ที่จะให้มองภาพชัดเจนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูต้องหาอะไรที่มันมองภาพง่ายขึ้นแป๊บนึง อ่ะนักเรียนดูนะ ด้านในคือรูปกระจกถูกต้องไหมครับ แล้วมันมีพื้นที่สีแดงเนี้ยเกิดขึ้น นักเรียนเอามาทำอะไรกันครับ เพื่อหาความยาวนี้ให้ได้ เอามาบวกกันถูกต้องไหมลักษณะคล้ายกันเลยแต่ว่าตรงพื้นที่สีขาวตรงนี้ครับ มันยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ33อันนี้หนาเท่าไหร่นะ4 เซนแล้วฝั่งนี้หนาเท่าไหร่ครับ รวมกันได้เท่าไหร่ลูก รวมกันได้8โอเค
ไม่เอาไป
แหม่ตอบแต่ละคำถาม ได้เท่าไหร่42กันเลยทีเดียว
11ค่ะ
โอ้ย ชอบคิดใช่ไหมครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ41นักเรียนดูนะ แล้วฝั่งนี้เท่าไหร่ลูก41ลูก อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยาว
ฝั่งนี้ยาวเท่าไหร่ สี่อะไร สี่อะไร สี่อะไรนะ
47
43
อะไร
หรอ
พูดน้องพูดอะไรไม่รู้ พูดหนังสือ ให้มาเรียกพี่อันปัน ไม่รู้
อันปันมีอะไรเปล่า
ซื้อข้าว
ฮะ มีอะไรหรือเปล่าอันปัน จ่ายค่าของเหรอ
น่าจะใช่สิ
เอาไปจ่ายให้พี่อันปันหน่อยยาวเท่าไหร่ลูก ยาวเท่าไหร่
47
ฝั่งนี้มัน47ฝั่งนี้มันก็ต้อง47ด้วยลูก อ่ะให้เรียนดูครับ ความ ยาวรอบ รูป ด้านนอก เท่าไหร่ครับเริ่มตัวแรกเลยคือเท่าไหร่ครับ25บวกเท่าไหร่ครับ
12
บวกอะไรครับ
47
บวก47บวกเท่าไหร่ครับ
41
บวกเท่าไหร่ครับ
47
บวกเท่าไหร่ครับ
12
อันนี้คือเส้นรอบรูปด้านนอกครับ แล้วเขาถามหาความยาวภายในด้วยถูกต้องไหม นักเรียนก็ตรงนี้บวกกันเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเขียนต่อความยาวรอบรูป ด้านใน
187
เท่าไหร่ครับเริ่มเลย8
22
22บวก8บวก43บวก33บวก43ครับเขาถามว่าความยาวของเส้นรอบรูปภายในและภายนอกต่างกันเท่าไหร่ เอามาบวกแล้วเอามาทำไมนะ เอามาลบกันครับหาเลยครับข้างบนได้เท่าไหร่ครับ ข้างบนได้ไหนจ๊ะ ข้างบนได้ไหนจ๊ะ
ค่ะ
S V.
ดูไอ้นี่ดู
อย่าเพิ่งใจเย็น
90
184ครับ กลับเท่าไหร่ครับ เพื่อนบอก148ถูกปะวะปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะ
ต่างกัน21ค่ะ
แล้วข้างล่างได้ไหร่
ด้านล่างได้157
157เหรอ ผิดไหมอ่ะ157เหรอ เฮ้ย157เหรอข้างล่าง ผิดหรือเปล่า โอเค157ถูกต้องครับหน่วยเป็นอะไรลูกหน่วยเป็นอะไร
เซนติเมตร
เซนติเมตรแล้วข้างล่างนะครับ ความยาวรอบลูกต่างกัน เท่ากับอะไรครับ184ลบ157เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ27
เท่ากับ27เซนติเมตรครับจบแล้วข้อนี้ จบแล้ว
ตอนนี้ดูเขาจบ
ข้อที่3มายากที่สุดในรอบนี้ ข้อที่3ยากที่สุด
เลือกไป
ไม่เลือกใหม่แล้วครับ จริงๆข้อที่3ยากที่สุดรอบนี้ และข้อที่ง่ายที่สุดก็คือข้อนี้แหละ
ครับ
ข้อนี้ง่ายที่สุด ในบรรดา4ข้อทั้งหมด ใช่คุณหาความหนาได้จบแล้วข้อหนึ่งยังยากกว่าข้อ2อีกจะบอกให้รู้เลย
ไม่ได้หารูปให้เราดู
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่ผมไม่มี
วันนี้พวกคุณมีคาบแนะแนวใช่ไหม
ครับ
ส่งเย็นนี้ทั้งหมดนะครับคณิตศาสตร์
ที่สายที่ครูสอนนะ
ใช่แล้วครับ
ดีไหม
มันจันทร์ได้ไหมครูมันจันทร์ได้ไหมครู
วันจันทร์ได้ไหมครู ข้าวปลาพอดี
คาบเช้าหรอไม่เอา8 โมงปุ๊บครูต้องเห็นสมุดทุกเล่มอยู่บนโต๊ะ ถ้าไม่เห็น ขีดเส้นใต้จบเลยนะตัดศูนย์เลย ได้ไหมได้
ได้แหละที่เรา มา
ทำไมพวกคุณไม่แบ่งหน้าที่กันนะว่าใครจะทำข้อนี้ก่อนแล้วก็มานั่งดูเพื่อเป็นต้นฉบับของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องให้ผมแบ่งให้หรอกนะ
ความยาว
เดี๋ยวไปดู
แป๊บนึงครูอย่าเพิ่งรีบครูอย่าเพิ่งรีบ
รีบสิลูก
แป๊บนึงครูหนูยังเก็บไม่เสร็จ
ครูยิ่งเป็นคนวาดรูปสวยอยู่ด้วย
ทีนี้ก็หาวุ่นเลย
ครูถามว่าครูอ้วนเหรอลูก
ผมได้ยินอยู่เมื่อเช้าครูขาด่า
ใช่ ครูก็ได้ยินเหมือนกัน
ว่ากำลังหายใจแบบ
ไม่แดง แดงเยอะแบบ เดือ
ครูผาครับ รูปสี่เหลี่ยมที่คุณเห็นในกระดานคือรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมในกระดานสิ่งที่คุณเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรจ๊ะ คางหมูครับถูกต้องนะครับรูปสี่เหลี่ยมในกระดานสิ่งที่เราเห็นคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ อ่ะ โจทย์ถามหาอะไรอ่านโจทย์จ้ะ
มีโต๊ะสี่เหลี่ยมคางหมูสี่ตัว นำมาวางเรียงต่อกันสองแบบดังรูปความยาวรอบโต๊ะของการจัดแบบที่หนึ่งและแบบที่สองต่างกันเท่าไหร่ พื้นที่เป็นเท่าไหร่
อุ้ย เขาต้องการกี่คำตอบลูก สองคำตอบไอ้สามคำตอบแบบที่หนึ่งใช่ไหมครับ รูปแบบที่หนึ่ง ความยาวรอบรูปเท่าไหร่ คำตอบที่สองความยาวรอบรูปที่สองเท่าไหร่คำถามที่สามต่างกันเท่าไหร่และคำถามที่สี่ ทั้งหมดนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ครับ
ทั้งหมดที่รวมทั้งแบบหนึ่งแบบสองมารวมกันหรือไม่
นักเรียนสามารถเอาโต๊ะขยายออกมาเป็นสองตัวได้หรอครับ คำถามของหนูคือเพื่อพื้นที่ใช่ไหม เขาเอามาเรียงแบบแรกกับเรียงแบบที่สองอ่านโจทย์ดีๆลูกเขามีโต๊ะแค่สี่ตัวแต่เขาเรียงให้นักเรียนเห็นสองแบบ เพราะว่าเขามีโต๊ะกี่ตัวครับ สรุปมีโต๊ะกี่ตัวลูก มี8ตัวอีกแล้วเหรอครับเพิ่งอธิบายไปแมป
สี่ตัว
ก็บอกแล้วเขามีโต๊ะ4ตัวเอา4ตัวมาเรียงกัน2แบบให้เห็นนักเรียนยังตอบ8ตัวอีก บ้านรวยนะเราเนี่ยเมื่อวานก็ทุจริตเอาน้ำเปล่าผสม
ผสมอะไรอ่ะ
ผสมน้ำส้มไงไอ้สบู่ไง
อ๋อ ไอ้ที่ผสมสบู่ไอ้นั่น
นักเรียนครับด้านสั้นแบบนี้ครับนักเรียนเขาบอกว่าเป็นมจุด มจุดใช่ไหมลูกมจุดคือหน่วยอะไร
มอจุดนี้
เมตรนะครับนักเรียนครูไม่ชอบให้นักเรียนทำในรูปแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่นักเรียนสามารถแม่นพอในการทำของ ทศนิยมปล่อยผ่านได้เลยแต่ถ้าเรียนไม่ถนัดรูปแบบเมตรทศนิยมนักเรียนคูณ100เข้าไปก่อนเลยนะครับเมื่อนักเรียนคูณ100เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะได้ด้านนี้กี่เซนครับ65เซนด้านนี้กี่เซนครับ70เซนครับแล้วฝั่งตรงข้ามครับ120เซนติเมตรใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนดูครับอันนี้ด้านนี้ควรจะยาวเท่าไหร่ลูก
ด้านนี้
เท่าไหร่
120
120ครูขอปรับแล้วนะปรับแล้วนะครับปรับเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ120ใช่ไหมลูก แล้วด้านนี้ล่ะ
70
70ด้านนี้ล่ะ
70 ได้
70
120 120
120
80
65
ต้องวัดไหม ต้องวัดไหม แกเอามาโต๊ะต่อกันแกเข้าไปวัดเส้นรอบรูปเพื่อในนี้ อันนี้อย่าวัดนะครับเขาให้โจทย์มาเพื่อให้เรามองภาพได้เฉยๆแปลว่านักเรียนข้อนี้นักเรียนก็อะไรบวกกันครับ65
บวก 70บวก 120
บวก70 บวก120 บวก70
บวก 120บวก65
บวก120 บวก65
บวก
บวก70
บวก 120บวก70
บวก120 บวก70
บวก120
รูปแรกจบแล้วใช่ไหมฮะเส้นความยาวรอบรูปรูปที่1แบบที่1แบบที่2อันนี้ยาวเท่าไหร่ลูก นักเรียนเขียนตัวเลขเข้าไปในรูปได้เลยนะครับ ไม่ต้องวาดรูปใหม่อันนี้เท่าไหร่นะ65อันนี้นะครับ
70
ฮะ65อันนี้นะครับ
70
70นี่นะครับ
120
ไหน120วะ
70
เนี่ย
120
120
120
นะครับ อ้าวเขียนได้ไงครับ65บวก
10
70บวก120บวก65
บวก65
บวก65
บวก120
บวก120
บวก70
บวก70
บวก65
หมดยัง รูปนี้ได้เท่าไหร่ครับ แล้วรูปนี้ได้เท่าไหร่อาหารเส้นรอบรูปสองรูปนี้ถูกผมก่อน ระหว่างสองรูปนี้ครับเร็ว เท่าไหร่จ๊ะ
ผมได้
700เหรอผิด ให้ได้700ผิด
890
890ครับ แล้วตัวล่างล่ะจ๊ะ
ก็นับนอกใจยังไม่ได้นับในใจ
นับนอกใจโดนทิ้งค่ะ ได้อะไรครับ ได้อะไรครับนักเรียน
250
250นะครับ น้อยไปอีกครับ
อ้าว
แค่2ตัวนี้รวมกันก็200
ที่ว่ามันต่าง
อ๋อเธอคิดต่างกันแล้วเหรอ โอเคโอเคอันนี้คิดต่างกันถูกอันนี้หน่วยเป็นไร หน่วยเป็นไร ฮะ
เมตรค่ะ
นี่เราคิดมาเป็นเมตรอยู่เหรอ คิดเป็นอะไรอยู่ เราคิดอะไรมา
ตาราง
เซนติเมตร พื้นที่สีต้องตาราง EQ เดี๋ยวสอบออร่าปากเป่าเลยนะ ถ้ายังจำหน่วยไม่ได้เนี่ย ความยาวเส้นรอบรูปหน่วยเป็นอะไร ถูกไหมครับ ความยาวรอบรูปต่างกันเท่าไหร่ครับ
650
890ลบ640 เท่ากับ
เท่ากับ 250
250เลยครับ เซนติเมตรหรือ ทำเป็นหน่วยเมตรครับเอาใครหาร เอาใครหาร เอา100ไปหารเหมือนเดิมได้เท่าไหร่ครับ เอา100ไปหารเหมือนเดิมได้เท่าไหร่ครับ นักเรียนต้องลองหัดเขียนรูปแบบเศษส่วนได้แล้วนะลูก250ส่วนใคร
ส่วน
ได้เท่าไหร่ 2.5 อะไร 2.5 หน่วยเป็น เมตรครับถูกต้องนักเรียนต้องหัดเขียนได้แล้วนะลูก อ่ะ คราวนี้จบหรือยังข้อนี้ จบยัง จบแล้วเหรอ ดูคำถามสุดท้ายสิครับ เขาถามหาพื้นที่ถูกต้องไหม เขาถามหาพื้นที่คราวนี้ตรงนี้เท่าไหร่นะลูก6ใช่ไหม60ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับ สูตร สี่ขอโทษครับสูตรพื้นที่ สี่เหลี่ยมคางหมูกี่ลูก คูณ4ลูก ขอสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูครับ
เศษ1ส่วน2คูณ
ผลบวกของด้านผลบวก คูณสูง
สูง
อ่ะแล้วก็คูณอะไรอีกทีนึง คูณ4เพราะเราหา4ลูกนะลูก เศษ1ส่วน2ผลบวกของด้านคู่ขนานตอนนี้ความยาวเท่าไหร่นะ ร้อยเท่าไหร่นะ120ใช่ไหมครับ ถูกไหมฮะ อ่ะ120แปลว่า120บวกใครครับลูก
7
บวก70ถูกต้อง คูณเท่าไหร่ครับ คูณสูงสูงเท่าไหร่ครับ สูง60ครับความสูงคือ60นะครับและคูณอะไรทีนึงนะ คูณ4นะครับ คูณลบแล้วนะ ตัดทอนได้ไหม2 1 2 2โอเคก็จะเหลืออะไรครับข้างในบวกกันเท่าไหร่ ฮะ190คูณใครครับลูก คูณ60คูณใครครับ นักเรียนอันนี้เราทำหน่วยเซนติเมตรหรือเมตรอยู่ครับ เราทำหน่วยเซนติเมตรหรือเมตรอยู่ ฮะ เราทำหน่วยเป็นหน่วยเซนติเมตรอยู่ใช่ไหมครับเวลาหารกลับเราต้องหาร100คูณกันกี่ครั้งหน่วยตารางต้องคูณกี่ครั้ง ฮะ นักเรียนคูณนี้ออกมาก่อนครับได้เท่าไหร่ลูก งั้นนักเรียนลองคูณก่อนครับว่าได้เท่าไหร่ลูกอ่ะ ได้เท่าไหร่จ๊ะ ว่าไงหนุ่มน้อย
เอากระเป๋าครับ
อ๋อครับระวังกล้องนะลูก ได้อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวครับผมขอหนีเลย
22,800 หน่วยอะไรนะลูก
นั่น หนาไป
หน่วยเป็นอะไรนะ
เป็นเซนติเมตร
หน่วยเป็นเซนติเมตรเหรอลูก หน่วยเป็นเท่าไหร่ ตารางเซนติเมตรครับ เปลี่ยนเป็น ตารางเมตร มันก็จะกลายเป็นเท่ากับ 22,800 หารเท่าไหร่ครับ หาร100คูณ100ทำไมต้องเป็น100คูณ100ครับเพราะเราปรับเซนติเมตรมาขอโทษ เราปรับเมตรไปเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับเวลาคูณมันต้องคูณ2แบบนี้เหมือนเดิม โอเคไหม เสร็จปุ๊บตัด คำตอบเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่ ครูอาจจะผิดก็ได้นะ ฮะเท่าไหร่ลูก คิดดีๆนะครูอาจจะผิดก็ได้นะ ฮะ เท่าไหร่ลูก อะไรนะ
ทำไมเราได้สอง เอ๊ะ
สองแล้วนะ
สองแปด
2.28อะไรครับ ตารางอะไร ตารางเมตรครับคำตอบข้อนี้จบแค่นี้ฮะ โอเคจบแล้วครับ2ข้อ
ไอ้ผู้ผายังยิง
อ่ะ นักเรียนเลือกข้อนี้ถือว่าปานกลางครับไม่ได้ยากขนาดนั้น ข้อ3ยากจริง นักเรียนจ๋านักเรียนมีข้ออะไรสงสัยอยากถามครูเพิ่มเติมไหมครับมีไหม ไม่มีนั้นไปบ๊ายบายครับปิดวิชาครับลูกสวัสดีครับ
มีคนร้ายหน้าเห็นหน้าเราดู